ต่อวันที่13กรากัาคม2568ครั้งที่74บทที่11 11บทสวดมังคลระสุดตังอเสวนาจพรานังบันทิตานาจเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมมังครมุตตมังปฏิรูปเทสะวาโสจะปุเพจะกต บุญยตารัตตะสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคารมุตตัมมังภาหุสัญจนจะสิปัญจะวินัยโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจะยาวาจะเอตัมมังคารมุตตัมมังมาตาปิดตุปปัตฐานังพุทธาธัสสังขโหอนาคุณราจะกรรมันตาเอตัมมังคารมุตตัมมังขานั่นจะธรรมจริยาจะยาตการนั่นจะสังขโหอนาวัชานิกรรมานิเอตัมมังคารมุตตัมมัง อารติว e e ิติีปาปามัจฉปานาจะสัญญโมอปะมาโทจะทำเมสุเอตัมมังคารมุตตัมมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุนถิจะกตันยุตตาการเลนะธรรมะสวะนังเอตัมมังคารมุตตัมมังขันตีจะโสวะจะสัตตาสัมนานันจะทักสนังการเลนะธรรมะสากัจฉาเอตัมมังคารมุตตัมมังตะโปจะพมะจรียนจะอริยะสจานัทสนัง นิพพานาสติกริยาจะเอตัมมังครมุตตังมังพุทธะโรกะธรรมเมหิจิตตังยัสนัยัสนะกรรมปติอโสกังยชังเขมังเอตัมมังครมุตตังมังเอติสานิกตตานาสพัทถะสพัทัรรมปราชิตาสัพัทโรโสทิ้งคันจันติตันเตสังมังครมุตตัมันติ สิบสองบทสวดรัตนปริจังกินจีวิตตังอิทธวาหูรังวาสเคสุวายังรัตนังปณีตังนโมสัมมังอธิตถาคเตนะอิธรรมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัตถิโอตุขยังเวลาคังอมตะตังปณีตังยัตถักคาสกยมุนีสมาหิตโตนเตนะธรรมเมนะสมัติกินติอิธรรมปิธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัตถิโอตุ ยมบุตรเศวโทปริวันนะยีสุถิสมาธิมานันต์นันตระกิกัญยามาหูสมาธินาเตนะสมโมนะวัิวิชติอิทัมปิทัมเมรัตานังปานีตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุเยปุคระอัตตสตังปัสสัทธาจตาริเอตานิยุขานิโหติแตทักขิเนยญาสุขตัสสะสาวกา เอเตสุทินานิมหะพระกานีอิธัมปิดสังเครัตัณังปณิตังเอเตนัสเจนะสุวัตถิโกตุเยสปายุตตามนัสสาทันหีนะนิกามิโนโคตมัสสาสะนมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะตถาตมทานิพุติงพุชมานาอิธัมปิดสังเครัตัณหงปณิตังเอเตนัสเจนะสุวัตถิโกตุขีนังปูรานังนวังนัตถิสัมภพวัง วิรัตตะจิตตายะติกเิภวิสมิงแต่ขีณาพิชาอาวิรุหิฉันทานิพันติทีตะยัตยัมปฏิโบอิทัมปิสังเคระตะนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโอตุสิบสามบทสวดธรรมบทสัตว์วักรัตตาเวชิตังไสย,ยยาจายังอัตตราปชาอัตตะทันตัสสะโปสสะนิจังสัญญาต ใาริโนเนวะเทโวนัคขันทโพนมาโรสหพรมมอดนะจิตังอปะชิตังกะยิราตสัถารูปสัะชันตุโนโง14บทส,ส,สวดเกสะปุตตะสูตรภา,ภาสิตามิทังเตนะภควตาชันตา,ตา,าตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทธเทนะเหตตุงเหมาอนุสเวนะมาปรามะตะระยะมา อิติกิรยะมาปัตะกะัน์ปทานีนัมาตะกตะกเหตุมานยขะคเหนะมาอาการะปริวิตะเกนะมาทิฏนิชานะักขะติยามาสภรูปตายะมา ัมโนโนคุรุยะถาตุเมเหอัตนาวชานยถาอิเมธรรมะอกุสลอิเมธรรมะสาวัชาอิเมธรรมะวินยุตระหิตาอิเมธรรมะสมัตตาสมาธินาหิตายทุกขาญาสังวัตตันติอัถตุเมเหอัถอัถตุเมเหอปะหาเฉยปะชะเฮยะถา ยัตถตุมเหตนาวะชาเนยถาอิเมธรรมากุศลิเมธรรมะอนาอัจฉิเมธรรมาวิญูปัสตะอิเมธรรมาสมัตตาสมมาทินาอิตายสุขายสังวัตตันติอัตถตุมเมเหวุปัสสะปัจชเวิะเลยยถาติ ิบห้าบทสวดอุปัติในยสุิสุปปนยิยติชีวิตตับม,มาปับมายุงฉันุปานีตัสสนะสันติตานาะเอตังพะยังมรณีเปัขมาโนกุญญาณิกะยิลาทะสุขาวหานิอุปบิยติชีวิตตับมาปับมาอย่างฉันรูปานีตัสสนะสันติตานาะเอตังพะยังมรณะเปัขมะโนโลกามิสังปัชเหสันติเปโข โยธาเยนะสังยมุวาจายะุทเจตสาตังตัสะเปตัสสุขายโหติยังชีวมานปกัตโลติบุญญธรรมโมหเวรคติธรรมะจาึงธรรมโมสุจิโนสุขะสุขมาวาหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนนทุกขติงคันชติ ธรรมะชาลิสเพสังขาราอนิจจติยัถาบัญญายปัสสติอัถนิพินทติทุเกสมโควิสุทธิยาสเพสังขาราทุขาบัญญายปัสสติอัถนิพินทติทุเกสมโควิสุทธิยาสเพธรรมานาติตยัถาบัญญายปัสสติอัถนิพินทติทุเคสมโควิสุทธิยา ุทสวดอัรณนักกัจฉาดงอัรณนักกานะเมเกทุติยังอาหุตักกิกาเอตตะทัญญายะเมธาเวตังขันหีเหนหฮยะอปัณนักกัง้าหุงเวสรนังยันติปัปะตานิวะนนะนิจะ อารามาลุคขจตยานิมนุสสาภัยตัดชิตาเนตังโขสนังเขมังเนตังสนะมุตตมังเนตังสนะมคัมมะสัพพตุคาปะมุตติโยจะพุทธันจะธรรมันจะสังหันจะสันังขัตโภจตาริยัสจานิสัมมังปัญญายาปัสสติทุกขังทุกขะสมุตปาทังทุกขัสสะจอติกะมังอริยันจะตังขิกังทุกขูปะสมะขามินัง เอนเตังโขเสนางเขมังเอตังสนะมุตตมังเอตังสนะมาคัมมะสัพพทุกขาปมุตติสิบเจ็ดบทสวดพระเถกะรัตตคา,าถาอธีตังนานะว่าใคเมเมมยะะัปะไนตังเขขนาขตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิงง่งที่ลวงแล้วไม่ควรมุ่งหวงังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยัตติตัมปะนินันตังอปตันจานาขตังสิ่งใดล่วงแล้วถึงนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิลังอสังกปังตังวิทามะนพุรูหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนแงนไม่ขอนแกะในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นจึงเจริญธรรมนั้นเนื่งหนงให้ปุโปรเถริอจเจวะ กิจาจมาตปังโกชัญญามะ,ะนังสุเวถึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความได้ในวันพรุ่งนาฮิโนสังคดันเตนะมะหาเสเนนะมัจุนะเพราะว่าความผิดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตะมาตันทิตังตังเวพัทเทกัปัะโตติ สันตุอจิกเตมุนีติพระมุนีผู้สงบจำเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจขานทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว,ว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการฉันนี้แหละสิบแปดบทสวดพินหมปัจเจเวขณะตาทาง ถ้าเราทำโม,มหิฉลาดติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงผลความแก่ไปไม่ได้พระญาธิทำโม,มหิพระญาธิฉลาดติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วงผลความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณธรรมโมหิมรณังอนัตติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะรุ่ง้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะล่าเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดพากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสกุมหิกัมมัศธายาโทกัมมัยโยนิกัมมัพันธุกัมมป,ปฏิสระ เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังทำมังกะรลิษามีกระยานังวา,ป,าปะปะกังวาตสัทธายาธาปะวิสามิเราจะทำกรรมอันไดไว้เป็นบุญหรือเป็นวาเราจะเป็นทายาถือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆถือไปเอวังอมัมเมหิอภินหังปัรเจวมันจะเวคิดตับผังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถอะ สิบค้าบทสวดเทวตาวิโยชนคาถาทุขัปัตตาจันนิทุกขาพยาปตตาจันนิพยาโสกปัตตาจันนิโสกาหุนดุสเพปิปะนิโนเอตาวัตนาจอามิ สัมปัตังปุญญาสัมปัตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยะธานักทัตทันตุสัพพายสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาหุนตุคันชันตุเทวตาคตตาสัพเพพุทธาผลปัตาปเจกานันติอย่างพลังอรหันตานันจะเตเชตระรักขพันธะอิสัพพโส ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิธานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคาเรโพธิคาเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนานภวันตุปูชิตาโสดทิงกโดนเตทวิหารมันทะเลเทราจะมัชชานาวกาจะพิกาบุฟาลามิกาทานาปฏิอุปัสกาามาจะเทสานิขมาจะอิสระ สัพพานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชะลาปุชเยปิจะอันทัสัมมาวะสังเสทชาตาอัตโวปาติกานิยานิกังธรรมมวังปฏิจเตสัพเพปิทุคัสสการณ์ตุสังขยังธาตุจิลังสตังธรรมโมสมัตทละจปุขดาสังโฆโคตุสมัตโวะยัตทายัจจะิตายัจะ ทำให้รักถูสัตว์ตทมโมสพเพปิธรรมมจารินโนพุทิงสัมปาวุฒิยามะทมเมอริยัตเวเติอีิเบ็บทสวดสัพพติฐานะคาถาคุณยศสิทธานิกัตสัสยานัญญานิกตานิเมแต่ฉันจะพากิโนโหนตุสัตตานันดาประมาณละกะขาอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นพิมพ์เป็น มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําไว้ก่อนแล้วเยปิยาคุณนวันตาจะไม่หั่งมาตาปิตาทโยติถาเมชาปยาติถาวะอันเยมัจฉะเวอิโนโคือช่องเหล่าใดซึ่งเป็นที่รักใร้และมีบุญคุณอันนี้มันดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นก็ดีและสัตว์เหล่าอื่นที่เป็นกลางๆหรือเป็นคู่เวรกันก็ดี สตัตินทันติโลกัสสิงแตพุมมาจตุโยนิกาตปัจเกจกัจตุวกาลสังสันตะภวะภเวสัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลกอยู่ในภูมิทั้งสามอยู่ในกำเนิดทั้งสี่มีขันห้าขันมีขันขันเดียวมีขันสี่ขันกำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสตยังเยจีมังนับประชาอันติเทวาตีสังนิเวชยวุงสัตว์ทั้ง สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อกไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพเทวดาทั้งหลายพึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นปยาธินานาปุญญานางอนุโมทนาเหตุตุนาสเปส,สตาสทาโหตุเอาเวลาสุข,ขัดชีวินเขม,มาปปัตถันจปะปปนุตุ เตสาสาสิจตังสุภาเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกันจงอยู่เป็นสุขเสม,มอเถิดและจนถึงทางอันกเกษมเถิดขอความบารนาดีงามของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอนุภาพแห่งสัจจาธธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนาตัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระประิษฐและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายผลโมทนาในการสวดสัตยายบนและธรรมะเหล่านี้เมือ่อนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลทักกิงไปหลีพิณาโดยมูลที่สมเด็จพระยาณาสังวรวัดบรวรนิเวศมิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสี่สร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระบรรลิตและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ุประการเถิดบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายยังเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตตภาวนาขอน้ำทถไาว้เป็นพุทบบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง จากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสําเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุบรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นทาสาเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาและเจริญด้วยจตุพิธพรชัยทั้งสี่บักการคืออายุวันณะสุขขภะเถิดขอธโมทนาบุญกับครอบครัวยอดศรษทีทุกท่านทุกท่านเถิด